กระจกบานนั้นควรสะท้อนเงาของเขาแต่แล้ววันหนึ่งมันกลับขยับเอง เงาต้องสงสัยอาชญากรรมที่ไม่มีใครคาดคิด แสงไฟถนนกระพริบวูบวาบ อากาศกลางคืนเย็นเยียบ เสียงฝีเท้ากระทบพื้นซีเมนต์เป็นจังหวะสม่ำเสมอ ธันวาหันมองข้างหลัง เงามืดทอดยาวตามเขา ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หรือมี ลมหายใจเขาหนักขึ้น เสียงรองเท้าหนังขัดพื้นดังขึ้นอีกครั้ง แต่เขาไม่ได้ขยับ มือของเขากำโทรศัพท์แน่น เหงื่อเริ่มซึมตามไรผม ริมถนนเงียบจนน่ากลัว แต่ในความเงียบงัน เหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวในเงามืด เงาสูงโปร่งปรากฏขึ้นตรงหัวมุมตึก มันไม่ได้ขยับ แต่ธันวารู้ว่ามันกำลังมองเขา หัวใจเขาเต้นแรง ถนนเส้นนี้ควรจะว่างเปล่า เขารีบสาวเท้าเร็วขึ้น แต่เสียงฝีเท้านั้นยังคงตามมา จังหวะเดียวกัน ระยะห่างคงเดิม หรืออาจจะใกล้ขึ้น ธันวากัดฟันหยุดเดิน เงานั้นก็หยุด เขากลืนน้ำลาย แสงไฟกระพริบอีกครั้ง เงานั้นขยับ ช้าก่อน มันไม่ได้เดิน แต่มันเคลื่อนเข้ามาหาเขา ธันวาหันหลังวิ่งเต็มแรง หัวใจเขาแทบกระโจนออกจากอก ลมหนาวตัดผ่านผิวเหมือนใบมีด เสียงฝีเท้าด้านหลังดังขึ้น ใกล้ขึ้น เร็วกว่าที่เขาคิด เขาเลี้ยวเข้าซอยแคบ หายใจหอบหนัก เงียบ ไม่มีเสียงฝีเท้าตามมา แต่บางอย่างผิดปกติ เขาสัมผัสได้ถึงสายตา จ้องมองจากมุมมืดของตรอก ธันวาหันขวับ และทันใดนั้นเอง มือเย็นเฉียบแตะไหล่เขา ธันวาสะดุ้งสุดตัว ร่างแข็งทื่อเหมือนถูกแช่แข็ง หัวใจเต้นกระหน่ำจนหูอื้อ เขากลั้นหายใจหันกลับไปช้าๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่มือของบางสิ่งยังคงกดอยู่บนไหล่เขา แรงบีบหนักขึ้น เขาพยายามจะก้าวถอยหลัง แต่ขาขยับไม่ได้ เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เงามืดขยับไหวอยู่ข้างหน้า มันไม่มีรูปร่างชัดเจน แต่เขารู้ว่ามันกำลังยิ้ม เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากทุกทิศทาง ธันวาสูดลมหายใจลึก เขาต้องออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้ แต่แล้ว เสียงกระซิบเย็นเยือกก็ดังขึ้นข้างหู เจอแล้ว เสียงนั้นไม่ใช่ของเขา มันชัดเจน อยู่ใกล้จนรู้สึกถึงลมหายใจ ธันวาหันขวับไปมอง และสิ่งที่เขาเห็น เงาดำเคลื่อนเข้ามาใกล้ มันไม่มีหน้า ไม่มีตา แต่เขารู้ว่ามันกำลังจ้องมอง ความมืดดูดกลืนแสงไฟรอบตัว ราวกับโลกทั้งใบเหลือเพียงเงาและเสียงหายใจของเขาเอง ธันวาพยายามก้าวถอยหลัง แต่ฝ่าเท้ากลับจมลงในพื้นถนน เหมือนโดนดูดเข้าไป ขยับไม่ได้ เขาสูดลมหายใจหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เสียงกระซิบยังคงดังก้อง เจอแล้ว ในที่สุด ธันวาพยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากปาก มือที่มองไม่เห็นเอื้อมมาจับต้นคอเขา เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งกัดผิว เขาสะบัดตัวพยายามดิ้นรน แต่ยิ่งขยับ ยิ่งเหมือนร่างถูกดึงจมหายไปในเงามืด โลกทั้งใบหมุนคว้าง ภาพรอบตัวบิดเบี้ยว ถนนหายไป ตึกสูงกลายเป็นเงาเลือนราง เสียงหัวเราะก้องสะท้อนไปมา มันอยู่รอบตัวเขา และจากนั้น เงาดำพุ่งเข้าหาธันวา ราวกับม่านมืดที่กลืนกินทุกสิ่ง เขาพยายามกรีดร้อง แต่เสียงของเขาจมหายไปในความว่างเปล่า ร่างทั้งร่างเหมือนถูกกระชากออกจากโลกใบเดิม ร่วงหล่นลงไปในห้วงลึกของความมืด ความเย็นเยียบแทรกซึมเข้ากระดูก เขาพยายามคว้าสิ่งใดก็ตามที่อาจช่วยยึดเหนี่ยวตัวเอง แต่มีเพียงอากาศว่างเปล่า เงานั้นล้อมรอบ พันธนาการร่างกายเขาไว้แน่น เสียงกระซิบยังคงดัง แผ่วเบาแต่คมชัด ตอนนี้เป็นของข้าแล้ว ดวงตาของธันวาเบิกกว้าง หัวใจเขาเต้นระรัว เงาเริ่มแทรกซึมเข้าผิวหนัง เหมือนหมึกดำซึมเข้าสู่ร่างกาย แขนขาของเขาหนักขึ้น ราวกับกลายเป็นส่วนหนึ่งของความมืดนั้น เขากัดฟันพยายามขัดขืน แต่แรงของมันมหาศาล จู่ๆภาพบางอย่างก็แล่นเข้ามาในหัว ภาพของตัวเขาเอง ยืนอยู่กลางถนน ดวงตาว่างเปล่า ร่างกายไม่มีเงา รอยยิ้มประหลาดปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาเอง ก่อนที่สติของเขาจะดับวูบ ธันวาสะดุ้งตื่น เขายืนอยู่กลางถนน แสงไฟถนนส่องลงมาเป็นวงกลมรอบตัว ทุกอย่างเงียบงัน ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเงาดำ ไม่มีความมืดที่ไหลซึมเข้าสู่ร่างกาย เขาหอบหายใจ มือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ มันเป็นฝันร้ายหรือ เขากวาดตามองรอบตัว ทุกอย่างดูปกติ แต่แล้ว เขาสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ ไม่มีเงาของเขา ธันวากะพริบตาทีที ก้าวไปข้างหน้า แต่ยังคงไม่มีเงาตามตัว ร่างกายเขายังอยู่ที่นี่ แต่เงาของเขาหายไป เขาเอื้อมมือไปแตะหน้าอก หัวใจยังคงเต้นอยู่ แต่ความรู้สึกบางอย่างไม่เหมือนเดิม ลมหายใจเย็นขึ้น นิ้วมือเริ่มซีดขาว เหมือนร่างกายของเขากำลังค่อยๆเปลี่ยนไป ธันวาถอยหลังไปชนเข้ากับกระจกหน้าร้าน เสียงกระทบดังสะท้อนในความเงียบ เขาค่อยๆหันไปมองเงาสะท้อนของตัวเอง และหัวใจเขาแทบหยุดเต้น ภาพในกระจก มันไม่ใช่เขา ร่างนั้นยืนอยู่ที่เดิม จ้องมองกลับมาด้วยรอยยิ้มเย็นชา ริมฝีปากขยับช้าๆ เอื้อนเอ่ยคำพูดที่ทำให้ธันวาขนุกสู้ ขอบใจที่ให้ข้าออกมา ธันวายกรูดออกจากกระจก ร่างในนั้นยังคงจ้องกลับมา แต่เขารู้สึกได้ว่า มันไม่ได้อยู่แค่ในเงาสะท้อนอีกต่อไป อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างผิดปกติ ลมหายใจของเขากลายเป็นไอขาว เสียงหัวเราะเบาๆดังแว่วมาจากทุกทิศทาง แต่มันไม่ใช่เสียงเดียว มีมากกว่าหนึ่ง หรืออาจจะเป็นเสียงของเขาเอง เสียงจากร่างในกระจก ธันวาสูดลมหายใจเข้า มือสั่นเทายกขึ้นแตะกระจก เย็นเฉียบ ร่างในกระจกยังคงยิ้ม แต่แล้วมันก็ค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ แต่ขาของธันวาเอง ไม่ได้ขยับ ภาพสะท้อนเดินออกมาจากกระจกอย่างไร้เสียง ร่างกายของมันดูเหมือนเขาทุกอย่าง แต่ดวงตานั้นมืดสนิท ไร้แววชีวิต ข้ารอเวลานี้มานานแล้ว เสียงนั้นดังออกมาจากปากของมัน แต่ออกมาจากลำคอของธันวาเอง เขาเบิกตากว้าง รู้สึกถึงบางอย่างที่เคลื่อนอยู่ภายในตัว บางสิ่งที่ไม่ใช่เขา แขนขาของเขาหนักขึ้น เหมือนมีเงาดำบางอย่างกำลังแทรกซึมเข้ามาแทนที่ เจ้าคือใคร เสียงของธันวาแผ่วเบา แต่ร่างในกระจกกลับหัวเราะ ไม่ใช่คำถามที่ถูกต้อง มันก้าวเข้ามาประชิดตัวเขา เงาดำแผ่ซ่านออกจากร่างมัน และค่อยๆซึมเข้าสู่ร่างกายของเขาเอง ธันวารู้สึกถึงความเย็นยะเยือกแทรกซึมเข้าถึงกระดูก ราวกับวิญญาณของเขาถูกบีบให้ถอยร่นออกจากร่างของตัวเอง และก่อนที่เขาจะสามารถต่อต้านได้มากกว่านี้ เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยินจากร่างนั้นก็ดังก้องในหัว ตอนนี้ข้าคือเจ้าแล้ว ธันวาหายใจสะดุด ร่างกายชาไปหมด เขาพยายามขยับนิ้ว แต่ทุกอย่างแข็งค้างราวกับถูกตรึงไว้ เหมือนเขากลายเป็นเพียงเงาในร่างของตัวเอง เขามองลงไปที่มือของเขา ซีดขาว แปลกตา ราวกับไม่ได้เป็นของเขาอีกต่อไป ร่างตรงหน้าค่อยๆยืดตัวขึ้น ยิ้มกว้าง มันหันมาสบตากับเขา แล้วกระซิบเบาๆ เจ้าน่าจะได้พักผ่อนมานานพอแล้ว ธันวารู้สึกได้ถึงแรงบางอย่างดึงตัวเขาไปด้านหลัง ภาพตรงหน้าเริ่มบิดเบี้ยว เหมือนถูกดูดกลับไปสู่ความมืดมิด เขาตะโกน แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา โลกทั้งใบเหมือนถูกพลิกกลับ เงาดำปกคลุมทุกอย่าง ดวงตาของเขามืดลง และเมื่อเขากระพริบตาอีกครั้ง เขาอยู่ในกระจกแทน มือของเขาตบกระจกอย่างบ้าคลั่ง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกไป มีเพียงร่างที่เคยเป็นของเขา ยืนยิ้มพอใจ ธันวาตะโกนสุดเสียง ไม่มีใครได้ยิน ร่างนั้นยกมือขึ้นโบกลาเบาๆ ก่อนจะหันหลังเดินออกไป ใช้ร่างของเขาเอง ไปใช้ชีวิตในโลกภายนอก ทิ้งเขาไว้ในกรงกระจก ตลอดกาล ธันวาทุบกระจกสุดแรง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีเพียงเงาสะท้อนของเขาเอง ติดอยู่ภายใน ขณะที่มันในร่างของเขา เดินออกไปสู่โลกภายนอก ฝีเท้าของมันมั่นคง เป็นของจริง ไม่ใช่เพียงภาพสะท้อนอีกต่อไป ธันวาตัวสั่น เขาพยายามอ้าปากตะโกน แต่ไม่มีเสียง ในกระจกนี้ มีเพียงความเงียบ เขาเห็นร่างของตัวเองหรือร่างที่เคยเป็นของเขาเดินไปตามถนน ยกมือทักทายผู้คน หัวเราะเบาๆ เหมือนคนปกติ ไม่มีใครสังเกตเห็นความผิดปกติ ไม่มีใครรู้ว่าเขาไม่ใช่เขาอีกต่อไป ธันวาพยายามดิ้นรน กวาดสายตามองไปรอบๆกระจกนี้ไม่มีขอบเขต มันเป็นเพียงพื้นที่มืดมิด ว่างเปล่า ไร้ที่สิ้นสุด แต่แล้ว เงาอื่นๆเริ่มปรากฏขึ้นรอบตัวเขา มากมาย บางคนกรีดร้อง บางคนทุบกระจกอย่างหมดหวัง ทุกใบหน้าต่างแสดงความหวาดกลัว ธันวาเบิกตากว้าง เขาไม่ใช่คนเดียวที่ติดอยู่ที่นี่ นี่ไม่ใช่กระจกธรรมดา มันคือกรงขัง คุกของวิญญาณที่ถูกแทนที่ ไม่ต้องมีทางออก เขาพึมพำกับตัวเองแม้รู้ว่าไม่มีใครได้ยิน เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว ไม่มีใครเคยออกไป ไม่มีใครได้ร่างคืน เจ้าก็แค่คนต่อไป ธันวาส่ายหน้า ไม่ยอมรับมัน ต้องมีทาง ต้องมีทางออกจากที่นี่ ก่อนที่เขาจะค่อยๆลืมว่าเคยเป็นใคร ก่อนที่เขาจะกลายเป็นเพียงเงาอีกดวงหนึ่งในคุกกระจกนี้ ธันวาหอบหายใจแรง สายตากวาดมองไปรอบๆ เงานับไม่ถ้วนสะท้อนอยู่ในกระจกแห่งนี้ ทุกใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความ เสียงกระซิบยังคงดังต่อเนื่อง แผ่วเบา เยือกเย็น เหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ไม่มีใครเคยหนีไปได้ ยิ่งนานไป เจ้าจะลืม สุดท้ายจะเป็นแค่เงาไม่มีตัวตน ธันวาสะบัดหัวพยายามตั้งสติ เขาไม่เชื่อ เขาจะต้องหาทางออก แม้มันจะดูไร้ความหวังก็ตาม เขาทาบมือกับผิวกระจกอีกครั้ง ผิวสัมผัสเย็นเยียบ แต่เมื่อเขาจ้องมองลึกลงไป เงาของเขาในกระจกดูผิดปกติ มันขยับช้ากว่าเขาเสี้ยววินาที เหมือนการสะท้อนที่มีจังหวะผิดเพี้ยน ธันวาชะงัก นี่อาจเป็นช่องโหว่ อาจมีบางอย่างผิดพลาดในเงาสะท้อนนี้ เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก จากนั้นเขาค่อยๆขยับมือช้าๆ แต่ในใจนึกถึงภาพที่แตกต่างออกไป ภาพที่เขาไม่ได้ยกมือขึ้น เงาในกระจกสะดุด ขยับตามช้ากว่าปกติ ธันวาเบิกตากว้าง ได้ผล มันไม่ได้สะท้อนทุกการเคลื่อนไหวของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ นี่อาจเป็นทางรอดเดียวของเขา เขากลั้นใจอีกครั้ง ขณะที่เงาในกระจกเริ่มสั่นไหว เสียงกระซิบรอบตัวดังขึ้น ไม่ เจ้าไม่ควรจะรู้ หยุดเดี๋ยวนี้ เงารอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวราวกับบางอย่างกำลังพยายามกดทับเขาไว้ แต่ธันวาไม่ฟัง เขากำลังจะเป็นอิสระ หรืออย่างน้อย เขาต้องลอง ธันวากัดฟันแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เงาในกระจกบิดเบี้ยวมากขึ้น เสียงกระซิบรอบตัวเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง ก้องสะท้อนไปทั่ว เหมือนบางสิ่งรู้ว่าเขากำลังจะหลุดพ้น แต่เขาไม่หยุด ธันวากำมือแน่น เพ่งสมาธิไปที่ร่างของตัวเอง เขานึกถึงความรู้สึกของการมีร่างกายที่แท้จริง สัมผัสลมเย็นบนผิว เสียงฝีเท้าของตัวเองบนพื้นถนน กลิ่นฝนที่เพิ่งตกใหม่ๆ ทุกอย่างที่ทำให้เขารู้ว่าเขายังมีตัวตน ภาพสะท้อนในกระจกเริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง มันไม่ได้ควบคุมเขาได้อีกต่อไป ไม่ได้ เจ้าอยู่ที่นี่ตลอดไป เสียงหนึ่งคำราม แต่ธันวาไม่ฟัง เขาหลับตาแน่น และในวินาทีนั้น เขากระโจนเข้าหากระจกเต็มแรง เพลง เสียงแตกกระจายดังกึกก้อง แสงสีขาวสว่างวาบไปทั่ว ความว่างเปล่ากลายเป็นฝุ่นผง ทุกอย่างหมุนคว้าง ธันวารู้สึกเหมือนร่างถูกฉีกออกจากกัน แล้วจู่ๆ ทุกอย่างก็เงียบลง ลมหายใจของเขากลับมาอีกครั้ง เขาสัมผัสได้ถึงพื้นแข็งใต้ฝ่าเท้า เสียงจอแจของถนนแทรกผ่านเข้ามาในโสตประสาท เขาลืมตา และพบว่าตัวเองยืนอยู่หน้ากระจกบานเดิม แต่ไม่มีเงาดำอีกแล้ว ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีภาพสะท้อนที่ผิดเพี้ยน มีเพียงเขา ตัวจริง ธันวาหอบหายใจสั่นสะท้านไปทั้งร่าง เขาค่อยๆหันมองรอบตัว ผู้คนยังเดินผ่านไปมา โลกยังคงเป็นปกติ แต่แล้ว เขาหันกลับไปมองกระจกอีกครั้ง และหัวใจแทบหยุดเต้น ในเงาสะท้อนนั้น ตัวเขายืนอยู่ แต่ดวงตาของเงาสะท้อนนั้นยังคงมืดสนิท และมันกำลังยิ้มให้เขา ธันวาชะงักค้าง ร่างกายเย็นเฉียบ เงาสะท้อนของเขายังคงจ้องกลับมา ดวงตาว่างเปล่า รอยยิ้มประหลาดยังคงฉาบอยู่บนใบหน้า แต่ที่น่ากลัวกว่าคือ มันกระพริบตา ในขณะที่เขาไม่ได้ทำ หัวใจของธันวากระหน่ำเต้น เขาถอยหลังช้าๆ แต่เงาสะท้อนยังคงยืนอยู่ที่เดิม ไม่ขยับตามเขาอีกต่อไป เป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำ แต่ในวินาทีนั้นเอง เงาในกระจกเอียงศีรษะเล็กน้อย ริมฝีปากขยับช้าๆไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา แต่ธันวาอ่านคำพูดนั้นออก คิดว่าเจ้าหนีไปได้จริงๆหรือ ธันวาตัวแข็งทื่อ เขาก้าวถอยหลังอีกก้าว แต่แล้ว ไฟถนนรอบตัวกระพริบ อากาศเย็นเฉียบขึ้นอีกครั้ง เสียงจอแจของเมืองที่เคยดังรอบตัว จู่ๆก็เงียบลง ราวกับเขาเป็นเพียงคนเดียวที่ยังอยู่ตรงนี้ เขาหันขวับไปมองรอบตัว ไม่มีใครเลย ทั้งถนนกลายเป็นสถานที่ร้างในพริบตา เขาหายใจหอบถี่ มือเย็นเฉียบ แล้วเสียงกระซิบอันคุ้นเคยก็ดังขึ้นอีกครั้ง ยังเหลือที่ว่างในกระจก ทันใดนั้น เงาในกระจกก้าวออกมา ธันวตาเบิกโพลง เขาตะโกนออกมาแต่เสียงของเขาจมหาย ความมืดพุ่งเข้าใส่เขาอย่างรวดเร็ว และทุกอย่างก็ดับวูบ ธันวารู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่ง ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เสียงกรีดร้องของเขาเงียบลง ไร้ซึ่งแรงต่อต้าน จนกระทั่ง เขาลืมตา ลมหายใจแรกที่กลับคืนมาเย็นยะเยือก เขาพบว่าตัวเองยืนอยู่ที่เดิม ถนนกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงรถยนต์แล่นผ่านเสียงฝีเท้าของผู้คน ไฟถนนกลับมาส่องสว่าง ทุกอย่างดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ธันวาหอบหายใจ มือของเขายังเย็นเฉียบ แต่เขารู้สึกได้ว่า มันจบแล้วใช่ไหม เขากลืนน้ำลายแล้วค่อยๆหันไปมองกระจกบานเดิม ไม่มีเงาสะท้อนที่ผิดเพี้ยน ไม่มีรอยยิ้มเย็นชาไม่มีเงาดำ มีเพียงเขาตัวจริง ธันวาถอนหายใจหนักๆ ก่อนจะก้าวถอยห่างจากกระจก เขาไม่ต้องการอยู่ใกล้ที่นี่อีกต่อไป ไม่ต้องการเสี่ยงอีกครั้ง เขาหันหลังเดินออกไปจากตรอกนั้น ก้าวเท้าเร็วขึ้น ออกไปสู่ถนนใหญ่ ห่างจากอดีตที่เกือบจะกลืนกินเขา แต่ก่อนที่เขาจะเดินพ้นระยะสายตา บางอย่างทำให้เขาหยุดชะงัก เสียงบางอย่าง เสียงเบาๆที่ดังขึ้นจากกระจกเบื้องหลัง ไว้พบกันใหม่ ธันวาตัวแข็งทื่อ แต่เขาไม่หันกลับไป ไม่แม้แต่จะเหลียวมอง เขาเร่งฝีเท้าเดินหายไปท่ามกลางฝูงชน ทิ้งเงาในกระจกไว้เบื้องหลัง แต่ลึกๆแล้ว เขารู้ว่ามันยังอยู่